แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริค เทนฮากกำลังอยู่ในช่วงที่ไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เป็นบวกได้อย่างที่แฟนบอลคาดหวัง หลังจากเข้าสู่ฤดูกาลที่ สาม เทนฮากยังคงประสบปัญหากับฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ การตัดสินใจในการจัดตัวผู้เล่น และขาดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการนำทีมกลับไปสู่จุดสูงสุด และมีเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรพิจารณาแยกทางกับเอริค เทนฮากหลายอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง การขาดการพัฒนาทีมที่ชัดเจน ตั้งแต่เทนฮากเข้ามาคุมทีม ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ชัดเจนในระยะยาว แม้ว่าจะมีการลงทุนในการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาหลายคน เช่นเมสันเมาท์ มัตไทเดลิก และอีกหลายๆคน แต่ทีมยังคงแสดงฟอร์มที่ไม่แน่นอน และไม่สามารถแข่งขันกับทีมระดับสูงได้อย่างสม่ำเสมอ สอง ฟอร์มการเล่นที่ไม่เสถียร ฟอร์มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเทนฮากค่อนข้างขึ้นลง ไม่มีความต่อเนื่องในผลการแข่งขัน เดี๋ยวเล่นได้ดี เดี๋ยวเล่นได้แย่ แสดงถึงความขาดเสถียรภาพในการเล่นและการจัดการของทีม นอกจากนี้ยังพบปัญหาในการตัดสินใจเลือกผู้เล่นลงสนาม ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าทีมยังไม่สามารถหาจุดลงตัวได้ สาม การขาดความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ การใช้ผู้เล่นของเทนฮากในบางครั้งก่อให้เกิดความสับสน ไม่ว่าจะเป็นการดรอปนักเตะที่กำลังฟอร์มดี หรือการใช้แผนที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ ส่งผลให้ทีมไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่ ทั้งๆที่มีผู้เล่นที่มีคุณภาพพอสมควรในทีม สี่ เสียงเรียกร้องจากแฟนบอล แม้ในช่วงแรกที่เข้ามาคุมทีม เทนฮากจะได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอล แต่ความล้มเหลวในการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนหลังจากเข้าสู่ฤดูกาลที่ สาม ทำให้มีเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ทีมกลับมาแข่งขันได้อย่างมีศักดิ์ศรี และคว้าความสำเร็จในระดับสูงอีกครั้ง สรุปคือการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรพิจารณาการแยกทางกับเอริค เทนฮากเป็นสิ่งที่ควรทำในช่วงเวลานี้ ด้วยการขาดการพัฒนาทีมที่ชัดเจน และไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงทิศทางที่แน่นอนได้ ทีมต้องการโค้ชที่สามารถนำทีมกลับสู่จุดสูงสุด และมีแผนงานที่ชัดเจนในการพัฒนาทั้งการเล่น และบุคลากรภายในทีม หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกลับมาคว้าแชมป์และท้าทายกับทีมชั้นนำของลีก การเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมอาจเป็นสิ่งที่จำเป็น